สวัสดีครับพบกับการติวฟิสิกส์อนุภาคครั้งที่สามครับหัวข้อในวันนี้คือเครื่องตรวจวัดอนุภาค particle detector นะครับผมเครื่องตรวจเครื่องตรวจวัดอนุภาคเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งคือตรงนี้คือเครื่องเครื่องตรวจวัดอนุภาคแต่ขนาดของคนคือแค่นี้ครับเมื่อเทียบกับเครื่องนะครับซึ่งนะครับผม อนุภาคก็จะับเลียงผ่านท่อตรงนี้ครับผมตามนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับก็จะมีแบนแบบว่าผนังกั้นนะครับผนังกั้นประมาณสี่ชั้นนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับตอนที่หนึ่งนะครับก็คือชั้นนี้ตอนที่หนึ่ 1, งตนที่สองตอนที่สามแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กครับแล้วก็ที่เหลือเป็นนั้นที่สี่ครับผมเป็นตัวที่สามารถกั้นแล้วอนุภาคก็จะกระจายผ่าน ตามตามแผ่นติกันนะครับซึ่งสรุปนะครับผมก็คือเครื่องวัดอนุภาคภาคเป็นชั้นชั้นคล้ายหัวหอมครับผมหอมท่อของเครื่องเร่งอนุภาค จะอยู่ตรงกลางเมื่อเล่งอนุภาคเข้าชนเป้าที่แกนกลางนะครับหรือชนกับอนุภาคด้วยกันเอง จะเกิดอนุภาคหลายชนิดพุ่งผ่านแต่ระชั้นของเครื่องตรวจวัดอนุภาคครับ ซึ่งเครื่องวัดอนุภาคนะครับผมมีข้อจำกัดอยู่นะครับก็คือเดี๋ยวจดข้างบนนะครับก็คือสามารถตรวจได้เฉพาะอนุภาคที่จะเถียนเช่น อิเล mm ็กตรอนโปรตอนโฟตอนและอนุภาคที่สลาย mm hmm. ไม่รวดเร็ว mm hmm. เกินไป mm hmm. เช่นนิวตรอนพออนมิวออนครับ โดยที่การตรวจวัดอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าจะง่ายกว่าไม่มีประจุไฟฟ้าครับย้ำอีกครั้งนะครับตรวจวัดอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าจะง่ายกว่าไม่มีประจุไฟฟ้านะครับบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับเครื่องตรวจวัดอนุภาคนะครับเป็นลักษณะคล้ายหัวหอมเมื่อเล็อนุภาค เข้าชนเป้าที่อยู่ตรงกลางหรือชนกับอนุภาคด้วยกันเอง <c oughs> เกิดอนุภาคหลายชนิดแพร่ออกไปตามชั้นชั้นของเครื่องตรวจวัดอนุภาคซึ่งตรวจเฉพาะอนุภาคที่จะเสียนเช่นอิเล็กตรอนโปรตอนโฟตอนและอนุภาคที่สลายตัวไม่รวดเร็วเกินไปเช่นนิวตอนไฟออนและมิวออนโดยการตรวจวัด อนุภาคที่มีประจุจะง่ายกว่าไม่มีประจุนั่นเองครับองค์ประกรอบภายในโปรโตอนและนิวตอนครับผมเราจะวาดนะครับนี่คือตัวโปรโตอนนะครับผมสมมติว่าให้นี่เป็นโปรโตอนนะครับและนี่เป็นนิวตอนนะครับ โปรตอนจะประกอบด้วยควาร์กอัพสองอนุภาคครับผมควาร์กอัพสองอนุภาคและควาร์กดาวหนึ่งอนุภาคนิวตรอนประกอบด้วยควาร์กอัพหนึ่งควอคดาวสองนะครับซึ่งควาร์กอัพคือประจุคือบวกสองบนสามอิเล็กตรอน ควักดาวประจุเป็นลบหนึ่งส่วนสามอิเล็กตรอนเบสเสร็จแล้วโปรตอนจะมีประจุรวมทั้งหมดบวกหนึ่งอิเล็กตรอนนิวตอนก็บวกเป็เดเสร็จแล้วนะครับเป็นกลางไม่มีประจุครับแล้วก็แต่ละอันก็จะมี แรงย okay. ึดเหนี่ยวกันนะครับย pues ังยังแรงยึดเหนี่ยวสีเขียวนะครับระหว่างอัพควาคกับอัพควากหรืออัพควาคกับดาวควากหรือดาวควาคกับดาวควาคก็คือแลกเปลี่ยนกลูออนนะครับผมระหว่างคือการแลกเปลี่ยนกรูออนระหว่างกันนะคบผมซึงนั่นก็คือกรูออนนั่นเองับผมก็คือสามอันเนี้ยในคือการ สามอะเน,นที่อยู่ภายในจะมีการแลกเปลี่ยนกรูออนระหว่างกันซึ่งแรงสารั์ในภาพเป็นสีเขียวนะครับดังนั้นสรุปก็คือควร์กนะครับควร์งอยู่รวมกันได้ในโปรตอนควอ์กอยู่ร่วมกันได้ครับผมอันนี้คือควร์กนะครับผม u คือควร้กอัพดก็คือควร์กดาวนะครับ ควาอยู่ร่วมกันได้ในโปรตอนเนื่องจากแลกเปลี่ยนกูออนระหว่างกันเปลี่ยนกูออนระหว่างกันนะครับทำให้เกิด แรงเข้มยึดเหนี่ยวควากไว้ครับโดยที่โดยที่พีโดยที่โปรโตอนประกอบด,ด้วยควาร์กอัพสองอนุภาคและก็ควารกดาว หนึอนุภาคและก็นิวตรอนประกอบด้วยควาร์กอัพหนอนุภาคควาร์กดาวสองอนุภาคซึ่งโปรตอนทำให้มีประจุบวก1อิเล็กตรอนแล้วก็นิวตรอนรวมกันแล้วจะไม่มีประจุนะครับผมโดยสรุปแล้วนะครับผมโดยควาร์กควาร์กที่ในโปรตอนคืออัพอัพดาวยึดเหนี่ยวกันด้วยกลูออนนะครับ มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็นิวตอนประกอบด้วย up down down ก็มีกรูออนแลกเปลี่ยนกันนะครับจะให้เกิดแรงยึดเหนี่ยวควักเอาไว้อยู่ด้วยกันในโปรตอนและนิวตอนนั่นเองครับทบทวนอีกครั้งนะครับผมโปรตอน up up down นิวตอน up down d o w เกิดอะไรนะ เกิดการให้เปลี่ยนกูออนทำให้ยึดเหนี่ยวกันนั่นเองนะครับต่อนะครับองค์ประกอบภายในไพออนนะครับผมแสดงแผนภาพนะครับผมสอ,อย่างครับผมไพออนคือมีอะไรบ้างนะไพอ n อนบวกแล้วก็ไพออนลบ ไพออนบวกนะประกอบด้วยคว์กคว์กอัพนี่เป็นคว์กอัพนะครับผมแล้วก็นี่เป็นแอนตี้คว์กดาวผมคือดีแล้วก็มีขีดข้างบนและไพออนลบนะครับประกอบด้วยแอนตี anti ้คว์กอัพคือ,อยูแล้วมีขีดข้างบนแล้วก็คว์กดาว ซึ่งยึดเหนี่ยวกันอะไรนะยึดเหนี่ยวด้วยด้วยอะไรนะกลูออนครับผมซึ่งทำให้เกิดแรงเข้มครับ mm hmm. แล้วยังไงต่อครับควารอัพนะครับผมมีประจุบ,บวก2องส่วนสามอิเล็กตรอนแต่แอนตีควารดาวควารกดาวปกติแล้วจะเป็นติดลบหนึ่งส่วนสอิเล็กตรอน แอนตี้แปลว่าตรงข้ามเพราะฉะนั้นแอนตี้ควอกดาวจะมีประจุบวกหนึ่งส่วนสามอิเล็กตรอนควอกอัพไปดูที่ไปออนลบนะครับควอกอัพประกอบด้วยอสองส่วนถามอิเล็กตรอนเพราะฉะนั้นแอนตี้ควอกอัพคือตรงข้ามกับควอกอัพก็คือติดลบสองส่วนสามอิเล็กตรอนควอกดาวปกติเลยคือลบหนึ่งส่วนสามอิเล็กตรอน เบ็ดเสร็จแล้วไพออนบวกคือบวกหนอะิเล็กตรอนและไพออนลบคือลบหนอิเล็กตรอนนั่นเองครับผมสรุปองค์ประกอบภายในเปออนนะครับผมมีซอนเป็นอนุภาคสสารประกอบด้วย วคว์กและแอนตี้คว์กเดี๋ยวย่อเป็นแบบนี้แล้วกันนี่เรียกว่าแอนตี้คว์กนะครับที่มีที่แลกเปลี่ยนกวนระหว่างกันอ่าไพาออนกับมีซอนนะครับผม คืออย่างเดียวกันนะครับผมก็คืออะไรนะก็คือนี่เลยก็คือนิว e y อนสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่แยกกันด้วยแรงผลักทางไฟฟ้ามีแรงนิวเคลียสเกิดจากการแลกเปลี่ยนของอนุภาคสื่อแรงนะครับมีตอนกับไพรอนคือชื่อเดียวกันครับนะครับประกอบด้วยเป็นอนุภาคสื่อสารประกอบด้วยควาร์กและก็แอนติควาร์ ที่แรกเปลี่ยนโกลอ้อนระหว่างกันทำให้เกิดแรงเข้มยึดเหนี่ยวไว้โดยไพออนบวกนะครับพออนบวกสารลักคืออย่างนี้ครับผมพออนบวกเป็นมีซอนที่ประกอบด้วยคว์กอัพประกอบด้วย ใัาแบบนี้ัคือประกอบด้วยนะครับผมมักซายเนกก็ตเชื่อมโยงนะครับประกอบด้วยควอค up แล้วก็แอนตี้ควอ down แล้วก็ไพออนลบนะครับประกอบด้วยควอคแอนตี Anti ้ควอั up แล้วก็ควอคดาวนั่นเองครับผมสรุปไพออนนะครับไพออนกับมีซอนคือซื้อเดียวกันนะครับไพออนบวกคือ จะมีควาร์กอัพและแอนตี้ควาร์กดาวเบสเสร็จแล้วมีบวก1นึ่งอิเล็กตรอนและไพออนลบคือจะมีแอนตี้ควาร์กอัพและควาร์กดาวเบสเสร็จรวมกันเป็นลบ1นึ่งอิเล็กตรอนซึ่งมีทอนแม่หรือภาคสสารประกอบด้วยควาร์กและแอนตี้ควากที่มีการแลกเปลี่ยนอนุกูลอ่อนระหว่างกันไม่เกิดแรงเข้มยึดเหนี่ยวเอาไว้ครับ การถ่ายอนุภาคเบต้าของไอโทโทกกำลังตะลังสีนะครับเราเริ่มจากนี่นะครับเริ่มจากเริ่มจากคาร์บอนสิบสี่ครับเริ่มจากคาร์บอนสิบสี่มันก็คือสมวนประกอบในนิวตอนครับผมนิวตอนคือเอ็ มีควาก์อัพดาวดาวยึดเหนี่ยวด้วยอะไรครับยึดเหนี่ยวด้วยกูอันครับดังนั้นครับผมก็กลายกลายเป็นโปรโตอนครับผมสลายกลายเป็นโปรโตอนครับซึ่งประกอบด้วยไนโตรเจนสิบสี่นะครับนี่เป็นโปรโตอนประกอบด้วยควาซ์อัพดาวอัพยึดเหนี่ยวด้วย โปรตอนนะครับเมื่อนิวตอนกลายเป็นโปรตอนแล้วโดยที่โดยที่นิวตอนประกอบด้วยคาร์บอนทิบสี่นะครับแล้วก็ในตัวแล้วก็โปรตอนประกอบด้วยในโตัวเตนสิบสี่คาร์บอนนี่คาร์บอนนะแล้วก็ตรงนี้เป็นในโตัวเต้นสิบสี่นะครับ อันนี้เป็นอนุภาคของคาร์บอนสิและอันนี้เป็นอนุภาคของไนโตรเจนสิซึ่งจากการที่นิวตอนกลายเป็นโบโตอนได้นะครับผมมีการปล่อยสารบางอย่างออกมาครับผมสารนั้นคือสารนั้นคืออะไรสารนั้นคือดับเบิลยอนบยูดับเบิลยูโลบ อลานกนั้น w op, แต่บันอยู่โบทอนลบสามารถแตกตัวเป็นสารสองอย่างก็คืออิเล็กตรอนแอนตี้นิวริโนและก็อิเล็กตรอนนั่นเองครับก็คือจากนตรเจนเปลี่ยนเป็นเอ๊ยทอดทษจากที่นิวตอนเปลี่ยนเป็นโบตอนนะครับผมมีการปล่อยสารซื้อว่าแต่ันอยู่โบทอนลบ แล้วก็แต่ตัวเป็นอิเล็กตรอนแอนตี้นิวติโนแล้วก็อิเล็กตรอนซึ่งสมการเป็นดังนี้ครับนี่เป็นสมการที่เกี่ยวกับการถลายให้อนุภาคของบตาของไอโทโซกัมมันตรังสีนะครับผมสรุปนะครับผมก็คือ การสลายให้บีตาเกิดจากถึ่งตัวนิวตันนะครับผมก็คือ up down down นั่นก็คือควักดาวนนั่นเองครับผม <S <S ก็จะควักดาวควักดาวผมเปลี่ยนเป็นควัก up นะครับผมจากนิวตเจนเปลี่ยนเป็น,เ,ปนเอ๊ยโทษ จากนิวตอนครับผมจากนิวตอนเปี่ยเป็นโปรตอนควักดาวจะเปลี่ยนเป็นควักอัพครับผมควักดาวเปลี่ยนเป็นควักอัพพร้อมกับปล่อยดับเยโบลทอนลบซึ่งเป็นอนุภาคสื่อแรงออกมาซึ่งเป็นอนุภาค สื่อแดงของแดงอ่อนออกมานะครับจากนั้น W บบบรรยูโบทอนจะสลายเป็นอิเล็กตรอนและอิเล็กตรอนแอนตี้นิวทิโนครับ สรุปนะครับเรื่องการสลายให้อนุภาคเบต้าของไอโทโซบกำมันตาตร,รังสีครับผมเกิดจากนิวตอนเปลี่ยนเป็นโปรตอนโดยที่ควักดาวเปลี่ยนเป็นควักอัพพร้อมกับบ่อยแต่มันอยู่โบซอนลบซึ่งเป็นอนุภาคสื่อแรงของแรงอ่อนแล้วแตกตัวว่าผมสลายเป็นอิเล็กตรอนและอิเล็กตรอนแอนตี้นิวรินโนโครับก็สรุปฟิสิกส์อนุภาคตอนที่3นะครับผมก็ จบทิ้นลงไปแล้วผมก็อย่าลืมติดตามเพจโฟร์เดอร์นิงและก็ชานเอลโฟร์เดอร์นิ่งใน YouTube ด้วยครับขอบคุณครับ